อุ้ยใหญ่ตัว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 ใหญ่ <laughs> ทุ่มสุดตัวไหนอ้นได้เปล่า <laughs> ดูความพิ้วฮะนี่เห็นไหม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรเพจ นี่ก็เป็น อี พี ที่สองนะ อยู่กับสระนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะอยู่กับ สามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี นะครับผม สุดๆอะสระนี้ ชมต่อฮะคลิปที่แล้วก็ ย้ายเครื่องติดตั้งเครื่องนะโกเบกับสามหนึ่งสามดูคลิปนี้ก็มาดูฮะ มันแน่ครับมันป่า พูดก่อนเนี่ยคงไม่ได้นะมั้ง <laughs> มันคึด นี่ก็ตักครับตักกระเฉดกระฉูดนี้ออกไปก่อนนะ นี่เป็นพื้นที่หน้างานเราทั้งหมดนะ สามสิบกว่าไร่ เดี๋ยวเราจะมาเทสกันนะ ช่วงนี้ เป็นช่วงที่ว่าเราต้องมาทอยกันนะฮะ ดูแล้วดูพื้นว่าเป็นยังไงนะให้แมคโครเทสดู ลองจิ้มแล้วเขย่าดูนะ โอ้ โหกระเพื่อม กระเพื่อมไปหมดแล้วผม <laughs> จะรอดไหมครับงานนี้จะรอดไหมครับ <laughs> อย่างเละ
หอย
ไหนได้พออ้น
หอยครับ รอปลายังไม่ได้เอาหอยก่อน
<laughs> ชนิดแรกชนิดแรก
ไม่รู้ไม่รู้
เล่นหอยแล้ว
รอก่อนแล้ว
โอ้น้ำลึกเลย
พูดนี้
นี่ผ่านมายี่สิบห้านาที ยี่สิบห้านาทีลงไปประมาณสักสามสิบเซนนะสามสิบเซนสี่สิบเซน
เต็มเลยนะว่ะ
ชั่วโมงได้ได้ประมาณสักเจ็ดแปดสิบเซนเกือบเกือบเมตรชั่วโมง เฉลี่ยน้ำลึกดูจากหลังดอนเอ่อของนั้นน่าอยู่มันสักเมตรครึ่งเฉลี่ยนะครับ แต่มันก็จะลงไวเรื่อยครับเพราะ สระเป็น slope ลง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 ไปมันก็จะ ไวเรื่อยๆน่าอยู่มาสักสองชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าน่าจะหมด เฮ้ยเปิดตัวโชว์ไหม นี่ผ่านมาสองชั่วโมงนะครับ สองชั่วโมง น้ำลงไปเกือบหมดนะครับ ตอนนี้น้ำได้เหลือประมาณสัก ไม่ ประมาณห้าหกสิบเซนประมาณนี้สองฟุตไม่เกิน ในหัวกะโหลกมันลอยช่วงนี้ลอยละ ที่เราขุดเอาไว้แล้วนะตอนแรก ลอยละ นี่ขุดเพิ่มนะให้น้ำมันไหลไปทางนี้นะ นี่ก็จะดูด ไอ้นี่ก็มาอีกแล้ว โอ้โห ปีนี้นี่ฝน <laughs> นานจริงๆครับ นี่จะพฤศจิกาอยู่แล้ว วันที่ถ่ายนี่ก็เกือบสิ้นเดือนตุลายี่สิบแปดตุลาตอนนี้ครับยี่สิบแปดตุลาละ ยังไม่จบฮะ มรสุม อีกไม่เกินชั่วโมงครับ น่าจะไม่เหลือ นี่ครับ เวลาความสนุกเริ่มขึ้นแล้วครับผม กี่ตัวดอนกี่ตัวแล้ว กี่ตัวแล้ว อย่างเยอะ ตอนนี้หอยครับเต็มกระบุง คู่น้ำเหลือเยอะเลยครับตอนนี้ หัวกะโหลกมันห้อยไม่ถึงแล้ว เอาแล้วครับผม เปิดมันออกมาครับผม งัดมันออกมา ผมชอบซ่อนอยู่ใต้มันนะครับ ใต้รากมันเลย ค่ำพอดีนะ อันนี้ก็ จะหกโมงละ หกโมงก็ดูหนาวฮะ ช่วงนี้มันก็มืดไวหน่อย อ่า หนึ่งปีแล้ว หนึ่งปีแล้ว โอ้โหกระโดดงับครับ กระโดดงับ เยี่ยฟ้าแลบ
นี่นี่นี่พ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 ี่ สองตัวสองตัวเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย นั่นน่ะตรงนั้นน่ะตรงขาพี่ตรงขาพี่เลย ตรงขาตรงขา
โอ้โห อย่างไว วันนี้ก็ทำงานไปด้วยครับผม ได้จับปลาด้วยนะ เคลียร์สวะขึ้นกองข้างบนนะครับ จบจบวันนี้ไปเลยครับ จะได้ขนเครื่องสูบน้ำกลับได้เลยนะฮะ ไม่ต้องมีใครมาเฝ้า เอานายอ้นมาแล้วครับผม <laughs> ใช้เวลาสูบไปมันสามชั่วโมงกว่านะสามชั่วโมงกว่า แห้งพอดี
เต่าเต่าเต่าพี่ มีเต่าตัวนึงนู่นน่ะ
ฟ้าฟ้าร้องเลยครับผม สูบน้ำสระมันก็สนุกตรงนี้แหละครับ โอ้ปลาช่อนนะบานเบอะเลย ปลาช่อนแม่งบานเลยครับไซส์ประมาณข้อแขนข้อแขน โอ้โห เนี่ยใครอยากทำความรู้จักนะใครเป็นใครในทีมงานเรานะรถเสื้อฟ้ากันนายแอมนะนายอ้นเนี่ยจะ รู้จักกันอยู่แล้วนะ คนที่เพรียวบางที่สุดนะเสื้อแดง นั่นนายดอนนะผมดอนนายดอนนะ แบ็คโฮก็อาจารย์เปียกนะในจานจารย์เปียกลงมาขับแคทนะ โอ้โหถึงขั้นเปิดไฟนะ เดี๋ยวก็จบไปเลยครับผมเดินมาเดี๋ยวเอาสวะขึ้นไปก็จบพอดี เดี๋ยวเสร็จนี่ก็ย้ายเครื่องกลับบ้านเลยนะฮะ ได้ไม่ต้องเฝ้ากัน ถ้าเครื่องสูบน้ำมาทำงานอยู่ก็จะต้องมีคนเฝ้านะฮะ
แม่ลายเสือกลายเป็นแม่ลายงู
อ้าวติดลมครับผมติดดินซอฟฮะติดลมแล้วตอนนี้สามร้อยแปดสิบครับติดไปแล้วฮะ นายอ้นครับผมไปแล้วครับผมติดเนินครับชักพิเศษแล้วดิฮะชักพิเศษแล้วฮะ กระชากออกมาแล้วครับผม มือต้องนิ่งนะ control นะตอนนี้จานเปียก เปิดกระจกหน้ามันมืดครับมองไม่เห็น นิ่งถ้าเกิดไม่นิ่งสลัดเข้าไปก็เต็มหน้าตัวเองครับ นายหมดแล้วเดี๋ยวเคลียร์สว่างนะแล้วก็เดี๋ยวเปิดทางน้ำทั้งหมดนะครับ ให้เข้ามาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูดออก เป็นอันเสร็จพิธีฮะเหลือนิดเดียวละ เล่นสมืดเลยเนี่ยมาทำงานวันนี้มาตั้งแต่บ่ายสามนะฮะ เกือบสามชั่วโมง นี่หกโมง หกโมงสิบห้าแล้วตอนนี้ สามชั่วโมงสิบห้านาที ถือว่าไม่เลวฮะถือว่ายังใช้ได้ จากน้ำเต็มสระมาตั้งแต่เรามาตอนนั้นคือบ่ายสามโมงนะ บ่ายสามโมงใช้เวลาไปสามชั่วโมงฮะ ในการดูดน้ำนะฮะ จังหวะที่ปิดเครื่องดูดน้ำมันดับไปครับเมื่อกี้จังหวะมันน้ำมาไม่ทัน แล้วก็มันหมดพอดีก็ ปิดเครื่องไว้ก่อน เต่าเหรอ เต่า จะเอาไปปล่อยครับเดี๋ยวกลับกลับมาก่อนนะเดี๋ยวจัดเราเอาไปเอาเอาไปปล่อยข้างนอก ไว้ที่นี่เดียวก็จะเป็นรูปแบบสระโซนนี้เป็นโซนถมนะไม่ได้อยู่ในแบบสระ อุ้ยใหญ่ตัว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 ใหญ่ <laughs> ทุ่มสุดตัวไหนอ้นได้เปล่า <laughs> ดูความผิวฮะนี่เห็นไหม ตัวใหญ่ผิวที่สุดตัวนี้ เรียบร้อยฮะเดี๋ยวก็เสร็จภารกิจแบ็คโฮแล้วฮะ ได้เยอะแล้วฮะได้เยอะแล้ว ได้แค่ไหนก็แค่นั้นฮะวันนี้ จบละ ฟ้าก็ปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดูแต่ละก้อนเมฆฮะ มืดตึ๊บตรงนู้นนี่ตกแล้วนะครับด้านหลัง โอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามชมโดยตลอดครับผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับช่องทางติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เพจทีมงานเพชรเพจ ไปกดติดตามกดใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับช่องทางติดต่อเพิ่มเติมทาง Facebook TikTok เราก็มีนะเข้าไปกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับผม จบ จบละ นี่เดี๋ยวรอ เปิดทางครับ ไล่ทางน้ำให้เข้ามานี่ก็จบแล้วครับ แยกย้ายดูดน้ำสักชั่วโมงก็จบงานวันนี้ โอเคครับผมขอบคุณครับ